มาแล้วพี่จ๋าผมอยู่กับเจ้า honda mobilio ตัว RS ปี 2017 คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้อเนกประสงค์มากๆนะครับ จะขนคนก็ได้ จะขนของก็ดีนะครับ ไฟหน้าใส ๆ เลยนะ กระจังหน้านะครับ สีดำมีโลโก้ RS คันนี้มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ ได้ล้อแม็กซิ่งๆเลยนะครับ รัดด้วยยาง 205 45 R17 นะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ และมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ ด้านหลังไฟท้ายสะอาดสะอาดใสๆเงาเงาๆเลยนะครับ ดีไซน์ดูลงตัวกับบั้นท้ายของเจ้า Mobilio คันนี้มากๆเลยนะฮะ คันนี้ได้สปอยเลอร์หลังนะครับ และมีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะ ด้านหลังนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ จะขนคนก็ได้ จะขนของก็ดีนะครับ ผมบอกเลยว่าอเนกประสงค์สุดๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า คันนี้นะครับ ได้เบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายแดงผมบอกเลยดูสปอร์ตมากๆเลยนะฮะ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่นะครับ แอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์น้อยๆเลยนะครับ อยู่ที่ 80,000 นิดๆเองนะ